ทุกเมื่อเชื่อวัน3 โมงเช้า พญาสุขีแม่ทัพวานอน รวบรวมวานอนทั้ง18มงกุฎ ขึ้นเฝ้าหน้าพระพักตร์ต่อองค์สมเด็จพระราม
ซึ่งองค์พระรามราเมศ ออกเดินดงเดินป่ากลางพระนาภัย ติดตามหา อัครชายา คือนางสีดา ซึ่งถูกท้าวทศกัณฐ์ลักพาไปไว้ยังกรุงลงกา ครับนำท่านมาพบกับองค์สมเด็จพระราม พร้อมองค์พระลักษณ์
ว้าว
สองสี่พี่น้อง
ฉากสวยอะ
ณยังเชิงเขามรกต อันเป็นที่ตั้งแห่งสวนราชพา ขององค์สมเด็จพระรามพระลักษณ์นั้น องค์พระราม ออกว่าราชการ อยู่ด้วยกับโหราพญาพิเภก แว่นแก้วประจำราชพา ติดตามรับชมครับ องค์พระรามพระลักษณ์ ในการแสดงโขนสดของเราครับจะสลักสำคัญอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้จากพระเอกเต้ยณัฐศิลป์พร้อมทศชัย วิไลศิลป์ครับรับบทเป็นองค์พระรามพระลักษณ์ ติดตามรับชมได้ณโอกาสต่อแต่นี้ไป
เสียง สากุณา กา ไก่ ชะนีลิงไพร นา พระพลา เอย เสียงสกุณา กา ไก่ ชะนีลิงไพรนาพลับพลา หมู่วิหกปักสี อีกทางอินทรี ส่งภาษา พระเจ้ากบันเกิดเมืองนอน พระจากบันเกิดเมืองนอน มาแรมรอนยังกลางป่า พระทศกัณฐ์เป็นสาเหตุ พายาวเรศไปกรุงลงกา ตั้งแต่วันนั้น จนถึงวันนี้ องค์ผู้มีประสบการณ์ มีลักษมัน เจ้าคอยเป็นเพื่อน
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เจ้าช่วยย้ำเตือนแก้ ปัญหา
สิบนิ้วมโนสมโมทนี เอ่ย สิบนิ้วมโนสมโมทนีกราบพระจักรีพระเชษฐา บอกพระเชษฐา อย่าอาวรณ์ เอ่ย บอกพระเชษฐาอย่าอาวรณ์หนุมานองคุดชมพูพานกระบี่ป่าหากเราข้ามฝั่งยังกรุงไกล เอ่ย หากพี่ข้ามฝั่งยังกรุงไกลไอ้พวกยักษ์ลายต้องสิ้นชีวาเศร้าซอยให้น้อยใจเห็นผัวในเศร้าโศกา
องค์พระรามราเมศพร้อมองค์พระลักษณ์ ให้กันแสงเสียพระทัย เพราะไม่สามารถติดตามนางสีดากลับคืน สู่อ้อมอกขององค์พระรามได้
พรใดเลิศ พรใดประเสริฐ จงเป็นของพระยาสุขีประทับในกองแห่งข้า พร้อมด้วยทั้งคำแหงหนุมาน พระยาสุขีท่านเอ่ย เป็นอย่างไรบ้าง การที่เราใช้ให้ท่าน จัดเปลี่ยนหมุนเวียนยามออกไปตรวจตรา นอกสุวรรณราชภัพรา ทุกเมื่อเชื่อวัน แล้วในวันนี้มีอะไรไม่ชอบมาพากลบ้างหรือเปล่าคำแหงหนุมาน
ขอเดชะขอบพระพระองค์ท่าน เหตุการณ์ในวังนี้ ปกติดี ไม่มีอสุริยักษ์ตนหนึ่งตนใด นั่นยกกองทัพมาพะยะค่ะ
คำแหงหนุมานท่านเอ๋ย เขาบอกว่ายามศึกให้เรารบ ยามสงบนั้นเราก็อย่าได้ประมาท ต้องเตรียมตัวให้พรั่งพร้อม เป็นอย่างไรแล้วพระยาสุขี
อ้าวเฮ้ อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้
พูดยังไม่ทันจะสุดคำ เจ้ารักน้องของพี่
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่านพระองค์ท่านลองถามดูสิว่าณเบื้องหน้าเป็นกองทัพของใครกัน
จริงสินะ พี่ลืมโหราพระยาพิเภกไปเสียสนิทเลย ดูลาก่อนเถิดโหราพระยาพิเภกท่านเอ่ย
พระยาค่ะพระองค์ท่าน
พระยาพิเภก
พระเจ้าค่ะ
เรามีเรื่องจะไหว้วานท่านสักอย่างเถิด เสียงอึกกระทึกเกลียวกราวที่ประดุจดังสายอสุนีฟ้า ผ่าลงกลางลงปัตตภีอยู่ด้านนอก ท่านพอจะบอกเราได้ไหม ว่ากองทัพที่เคลื่อนมาในครั้งนี้เป็นกองทัพของใครกันเราท่าน
ขอพระยาค่ะพระองค์ท่าน ขอให้เกล้าหม่อมฉันได้เปิดตำราดูก่อนนะพระยาค่ะ
ตามสบายเลยท่าน
เมื่อนั้นโหราพญาพิเภกไปอยู่ชา ส้มแดงเดชเดชาเปิดตำราด้วยทันใด
ว่าพอโหราพญาพิเภก แว่นแก้วประจำสุวรรณราชพาองค์พระราเปิดตำราดูว่าบัดนี้กองทัพยักษ์ผู้ใดยกมาพางต่อไปว่า
ขอเดชะอาญาโทษไม่พ้นเกล้า กองทัพที่ยกมาในครั้งนี้ ได้แก่ราชลัดดาตีประกันยกมาพะยะค่ะ ตีประกันผู้นี้เป็นราชลัดดาของท้าวทศกัณฐ์พะยะค่ะ
ตรีพกัน พระยาพิเภกท่านเอ่ย
พะยะค่ะพระองค์
แล้วการศึกการสงครามในครั้งนี้ เราพร้อมทั้งพระศรีอนุชาจะเป็นทัพหลังตามท่านไป
เมื่อเป็นคำดำรัสของพระองค์ท่านก้าหม่อมช้ำหนุมานพร้อมด้วยกับองคตขอรับอาสาจนกว่าชีวิตจะหาไม่พะยะค่ะ
นี้สำเนียง เสียง โยธา พระได้ยินเสียงโยธา ว่าเฮฮามาอีกแล้ว ไอ้พวกยักษ์มันลองฤทธิ์ เขาคงจะคิดว่าแจ่มแจ้ว สุครีบกำกับปีควา ควบคุมโยธา เหล่าทาแก้ว หนุมาน ชาญชัย ว่าหนุมานชาญชัย ควบคุมไปเป็นแถว ได้เลิกให้ยกพล พระจรดลเคลื่อนเป็นแนว
เชิญพระองค์ท่านเสด็จพระเจ้าค่ะ
ว่าพลางศรีหนุมานทหารกล้า พร้อมสุขที่ บุตรพญาพาลิ บุตรพระอาทิตย์ขออภัยครับ ก็นำเหล่าวานรทุกตัวตนสกัดกั้นกองทัพ ยักษ์ตีประกัน โดยที่องค์สมเด็จพระรามพร้อมองค์พระลักษณ์ ศรีอนุชานั้น ก็เคลื่อนกองทัพคอยสมทบติดตามไป รับชมครับจากการแสดงโขนสดโขนแบบฉบับตามชาวบ้านครับ โขนสดพระสังวาลเจริญยิ่งทำการแสดงในศึกตีประกันพร้อมศึกทศกัณฐ์ยกรบ เมื่อหนุมานรับอาสาองค์พระราม ก็นำเหล่าวานรมุ่งหน้าไป กองทัพอสุรยักษ์อสูรสงครามแห่งกรุงลงกา
ทัพหน้าแห่งกรุงลงกา
กูบรรลัยตีประกัน คือทัพหน้า ประมุขแห่งโลกาคือทัพหลวง ฟังคำกูให้ดี ยามใดที่ปะหน้ากับกองทัพพระราม ไม่ต้องรอคำสั่ง ใครตัดหัวพระรามไม่ได้ กูมีรางวัลให้ ไป ฉันรู้นะ